ครับ
คนนะขอให้สำเร็จการหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้านะลูกนะขอให้ร่ำให้
สวัสดีครับ ครับ ครับครับ
ขอบใจมากเว้ยพรรคพวกทุกคนพี่น้อง
รวยลูกเออ
ใจมากเพื่อน
เขาไม่อยู่แล้วไปสบายแล้ว
ใจมาก
ถ้าคนเราเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเพื่อนรักเอ้ย
อืม
พ่อเขาไปสบายแล้ว
มาให้ไวหน่อยนะมาช้า
ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ
มาช้า
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มามันน้องมันยังบอกไม่ได้พี่
มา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 เอาไว้
อืม อ่านะครับก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปจัดการเอง
แสดงความเสียใจกับ
เดี๋ยวพี่
การจากไปของพ่อตี๋หนุ่มหลังตลาดนะครับผมก็เป็นครอบครัวของกาลครั้งหนึ่งByโค้กซีโร่แล้วก็
เขาจัดการ
เราขออนุญาต
อ่าแล้วแล้วน้องอยู่อยู่
ยังไม่ไหว้ไม่ไหว้ไม่ไหว้พ่อ
ยังเดี๋ยวไปเดี๋ยวไหว้
ไม่คิดจะพาไปไหว้พ่อ
ได้ครับ
เดี๋ยวไป
เออ
ได้ครับมาตรงนี้
ไหว้พ่อเดี๋ยวไหว้พ่อก่อน
อ่า
เลยครับ
อ่ะ
นะไปว่าพาโค้กซีโร่ไหว้พ่อนะครับ
เป็นไงรู้สึกไงพี่ เสียใจเสียใจอยู่แล้วเนาะแต่
ไม่เรื่องเสียใจเนี่ยผมเสียใจมากเลย
ก็พอพอ แต่เราเราเลือดนักรบไงเลือดนักสู้
แต่ มันร้องไห้แล้วอ่ะน้ำตามันไหลไปแล้วครั้งหนึ่งอ่ะของลูกผู้ชายมีครั้งเดียวใช่ป่ะ ก็คือว่าไม่มีแล้วนะ ตอนนี้ก็เราก็ต้องทำใจแล้วเลี้ยงดูแม่ต่อไป
เออได้
เออเลี้ยงดูแม่ต่อไปนะ เขาเรียกนะ
อะไรวะ
เจ้าภาพเจ้าภาพโค้กซีโร่เป็นเจ้าภาพนะเพราะว่าผมอาจจะเบลอๆหน่อยเพราะว่าสมองผมตอนนี้ผมรับไม่ค่อยได้เครียดเครียดเครียดหลายๆเรื่องนะครับ
เจ้าภาพ มั่ว เข้าใจเข้าใจ ดีนะ
ตอนนี้ก็พาโค้กซีโร่มาไหว้นี่แม่ผมครับ
เอาไปสบายแล้วนะแม่เนาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่
ไปสบายแล้วแม่ยังยิ้มอยู่เลยไหมแม่ยังยิ้มเลยบอก
แม่ไม่ยิ้มอ่ะข้างในร้องไห้สิ
แต่ข้างหน้าอ้าวก็ธรรมดาแม่มันความรู้สึกนะในใจอ่ะมันร้องไห้อยู่แล้วใช่ป่ะ
โอ้ยก็ธรรมดาใช่ความ
ใช่
หนู
ใช่เพราะทุกสิ่งทุกอย่างนะว่า
เราก็กำหนดมาหมดแล้วแม่ใช่ไหม
เขาไป อืม
เอาหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
เขาไปก็อย่างว่านะคิดว่าทุกอย่างนะนะ
ครับแม่
ว่าตัวของเราก็คิดว่าในสภาพว่าเขาอยู่มากับเราก็จะ เจ็ดสิบแปดสิบเจ็ดเข้าไปแล้วอายุเขาแปดสิบเจ็ดเข้าไปแล้วมันอยู่อยู่ในสภาพนี้แล้วในสภาพว่าแม่ก็อยู่มาขนาดนี้แล้วแปดสิบเอ็ดเขาก็แปดสิบเจ็ดว่าคนเราอยู่กันมาลำบากกันมาและทุกสิ่งทุกอย่างว่า แกก็คิดว่าแกเจ็บจริงๆที่แกร้องนะไม่ใช่แกไม่เจ็บเออแกเจ็บแกก็ร้องว่าเออ
ครับ
แม่มึงช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยตอนแรกก็เรียกแม่ครับพอคนที่ท้ายแม่โว้ยกูเรียกมึงให้กูไม่ยินกูเหรอโจ เห็นแบบโจ
คำสุดท้ายเลยเหรอแม่
คำสุดท้าย
แม่โว้ยเหรอ
แม่โว้ยกูเรียกมึงแม่ครับแม่ครับมึงไม่ครับกับกูมึงก็เรียกกูว่าแม่โว้ยพอแม่โว้ยบอกอ้าวพอหลานหลานลงมาพอหลานลงมาเสร็จอ้าว ทำไมตื่นบอกตื่นตั้งนานแล้วป้าสามวันไม่ได้นอนเลยป้าคิดว่าในสภาพว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เราไม่ได้นอนแล้วนะก็เป็นอย่าง นี้แล้วแกก็ขอโทษแม่มึงตะกี้กูด่ามึงแล้วกูขอโทษมึง
เออขอโทษด้วย
แต่เนี่ยขอโทษขอโทษมึงอย่าด่ากูนะบอกไม่ด่าหรอกป้า
เออ
เออกูก็อยู่มามึงไม่นานหรอกแกก็บอกว่าแกจะไปแล้ว
เออ
คนมารอแก
ครับ
คนมารอแกแม่ก็บอกว่าจะป้าจะไปไหนกูไปเที่ยวนี้กูไม่ได้กลับแล้วกูว่าห่วงมึงเออแต่ห่วงทำไมไม่ต้องห่วงหรอก ป้านอนไปเถอะเออกูก็นอนแต่กูก็ห่วงมึง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างว่าชีวิตของกูอ่ะกูก็มาถึงแค่นี้แล้วแต่ลำบากมาแค่นี้แล้ว แม่ก็บอกว่าหนุ่มอะไรแต่อะไรสิ่งอย่างลำบากมาก็ห่วงว่าหนุ่มว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นความคิดว่าตอนนี้หนุ่มเหนื่อยแม่ก็รู้ว่าหนุ่มมันเหนื่อย
นี่แหละ
โอ้ยเขาเลือดนักสู้แม่
เหนื่อยนะลูกเพราะชีวิตเขาอะ
พี่หนุ่มเขาเลือดนักสู้อยู่แล้ว
แม่คิดว่าชีวิตแม่ที่อยู่มันก็แปดสิบเอ็ดนี่แม่คิดว่าหนุ่มอะ ไม่ได้กลับมาหาแม่แล้วแล้วก็มามีบ้านมีช่องแม่ถึงได้บอกว่ามีบ้านมีรถชีวิตของเขามาเนี่ย
ดีขึ้นนะแม่นะ
แม่ก็ดีขึ้นวันแม่จะเป็นอะไรแม่ไม่ว่าแต่ในสภาพว่าป้าเป็นแบบนี้ก็ถึงได้บอกว่าห่วงไม่ใช่ไม่ห่วงแกห่วงแกถึงได้บอกว่า
ทำใจ
คิดเสมอ
แม่มาร้องไห้ให้ป๋าเห็นเดี๋ยวเขาจะไม่สบาย
อย่างว่านะลูกเอ้ยหนุ่มเอ้ย
ไม่ร้องแม่ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้องแม่
ไม่ร้องไม่ร้องอย่าร้องไห้ให้ป๋าเห็น
จริงนะ แม่ขอบใจทุกคนนะลูกขอบใจมากทุกคนทุกคนนะที่มานะทำอะไรก็ขอให้เป็นนะ ให้ร่ำให้รวยนะลูกนะขอให้รวยรวยนะลูกนะทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จสมความปรารถนา
ครับแม่ครับครับแม่
ให้มีเงินมีทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดสายนะลูกนะ
บอกแน่นอน ให้กำลังใจแม่
โชคดีนะลูกนะขอบใจมากๆมีเงินมีทองเยอะๆนะกลับไปร่มโพธิ์กัน
เข้มแข็งนะครับแม่
ขอบคุณค่ะลูก
คนตายก็จากไปนะแม่นะคนอยู่ก็ต้องสู้ต่อนะ
จ้าจ้า
ภาพด้วย
จ้าจ้าขอบพระคุณมาก
ครับแม่ แม่ก็ต้องสู้กับพี่หนุ่มไปเรื่อยๆนะแม่นะ นะอยู่เป็นกำลังใจเขานะ
สู้ยังไงก็ต้องสู้
นะแม่นะ
แปดสิบเอ็ดแล้วลูกแม่จะถึงได้บอกเมียก็ว่าเขาได้มาขนาดนี้นะบุญเหลือเกิน
ครับ
ได้ทั้งบ้านได้ทั้งที่อ่ะได้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะ
ครับ ครับ
มีปัญหาให้บอกสิว่าทุกอย่างแม่ให้ได้ชีวิตแม่ก็ให้เขาได้
ครับแม่ครับครับแม่ไม่เอาแล้วแม่ตอนนี้
ตอนนี้แม่ใจเย็นๆอ่า
จริงๆชีวิต
ตั้งสติ
ตอนนี้เรามาส่งเรามาส่งพ่อ
แม่
มาส่งป๋านะอย่าร้องอย่าร้อง
เรามาส่งป๋าเรามาส่งป๋า
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากทุกคนเลยลูก
เรามาส่งป๋า
ไปเดี๋ยวไปไหว้
ขอบคุณมากโชคดีนะลูกนะ
เดี๋ยวผมไหว้ป๋าก่อนนะแม่นะ
ไหว้พระพุทธก่อนแล้ว
จ้าจ้าจ้าขอให้รวยรวยกันนะทุกคนจ้าขอบคุณ
นะแม่นะแม่สู้ๆนะแม่นะ ก่อนอีกทีก่อนอีกที
ขอบคุณมากลูกขอบคุณค่ะ
รักแม่นะรักแม่นะโอเคนะ
จ้า แม่ก็รักทุกคน
อยู่กับลูกๆไปอย่างนี้นะ
จ้าขอบคุณค่ะ
แทนป๋านะแทนป๋ารู้ป่ะเออแม่อยู่แทนป๋าไปเลยคนเดียวอยู่ในแม่นะ
แดนป๋าอ่า
ครับผม
โอเคนะ
จ้าจ้า
ครับแม่นะ
โชคดีครับลูกโชคดีครับขอให้รวยรวยกัน
หาไหม
ต้องบอกว่าน้องๆก็ดูกันก็บอกว่าแต่ความสนิทชิดเชื้อนะครับทำให้เรามีรอยยิ้มกันได้ในงานของ
ขนาดงานศพนะเนี่ยอืมแต่ว่า
งานศพนะแต่เราก็มีรอยยิ้มกันได้เพราะว่า เรามันรู้กันอยู่แล้วนรกนรกเราเดินกันมาแล้วไง
ใช่ใช่ ใช่ไงแล้ว
นรกบนดินเนี่ยเราเดินกันมาแล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะแต่นรกจริงๆเรายังไม่เดินแต่ป๋าเอาไปปูเสือรอแล้ว
ใช่ ให้ป๋าไปนำร่องไว้ก่อนนะนำร่องไว้ก่อนเพราะบ้านแล้วเดี๋ยวต่อไปแล้วอาจจะเป็นลูกลูกบ้านป๋าเขาอีกทีหนึ่งใช่ป่ะเพราะทุกคน
เออนำร่องไว้ก่อนพ่อบ้านพ่อบ้าน อ่าใช่แต่เดี๋ยวเราก็ตามเขาไปอยู่แล้ว
มันหนีไม่ได้อยู่แล้วไหม
ไม่รู้เมื่อไหร่
ไม่รู้เมื่อไหร่ช้า
ใช่ก็อย่างที่บอก
ใช่
หรือเร็วใช่ป่ะ
แต่ถามว่า
เข้ากล้องหน่อยไหมช้าไม่เห็น
แต่ถามว่าเสียใจมันเสียใจอยู่แล้วในใจอ่ะ
ใจเสียใจครับบอกตรงๆเลย
ลึกๆ แต่ร้องไห้มันร้องไห้ออกไปแล้ว
มันน้องไปแล้ว
แต่ผมอยู่ในเลแบนอ่ะมันไม่มีใครรู้หรอกผมอยู่ในดิออ
แต่
ใช่
แต่แต่ชีวิตมันก็ต้องเดินต่อ
ใช่แต่หนูว่าเมื่อกี้มึงแอบร้องไห้ปะ
อืม
ไอ้
มึงอ่ะ
นี่
ไม่ใช่เปล่า
เฮ้ย
ตอนที่แม่พูดเมื่อกี้ผมเห็นมึงแบบขยับแว่น
ซึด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 ด้วยเห็นมีเห็นมี
นะ
อย่างนี้ด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรนะ
มึงก็พูดไปนะ
ก็ ฝาก
เออ
แอบขนาดนี้ยังเห็นอีก
เอฟซี นะครับผมขอแสดงความเสียใจให้กับตี๋หนุ่มในใต้คอมเมนต์คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะ
ครับผม
อ่า
ขอขอบคุณทุกคนครับผมขอบคุณครับ
ครับเผาวันอาทิตย์
แล้วก็ ไว้อะไร
อ่า
แล้วก็ขอแสดงความเสียใจไว้อะไรแก่ป๋า
อ่า นิพนธ์
ตี๋หนุ่มป๋านิพนธ์
ใช่ครับ
นะครับให้เอ่อไปสู่ภพภูมิที่ดี
ใช่
อ่า
นะครับแล้วก็ ภพภูมิต่อไปก็เจอพวกเราอีกแน่นอน
เจอครับต้องเจอแน่นอนทุกคนหนีความตายหมดอ่าแล้วขอฝากอย่างนะครับเผาวันอาทิตย์เผาวันอาทิตย์นี้ห้าโมงเย็นเพื่อนพ้องพี่น้องทุกคนถ้าเกิดใครสะดวกมาได้ครับนะครับผมต้อนรับเสมอไม่ว่าใครนะครับตอนนี้ก็
ครับป๋า อ่ะ เพื่อนพ้องพี่น้อง
ขอทำใจตั้งสติก่อนแป๊บนึงนะครับ